สวัสดีครับ วันนี้บริษัทจันทร์เกษมนะครับ จะมาแนะนำการใช้งานแบบพิเศษกว่าพิเศษอีกก็คือการถ่วงหลบก้าน อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษของทาง HUNTER นะครับ ซึ่งมีอยู่ใน SmartWeight Pro นะครับ สามารถทำได้ ซึ่งปกติในตัวของ HUNTER ที่บริษัทจันทร์เกษมจำหน่ายอยู่นั้น สามารถใช้เมนูนี้ได้ เกือบทุกเครื่องของ HUNTER นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าเวอร์ชันนี้ใช้อย่างไรนะครับ วิธีการ วิธีการก็คือว่าหลังจากที่เรานำล้อขึ้นมาประกอบเข้ากับตัวเพลาของเครื่องตั้งเอ่อเครื่องถ่วงล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่คุณต้องเลือกก็คือว่ามันจะใช้ได้กรณีที่เป็นตะกั่วแบบ แปะที่บริเวณด้านในนะครับ เมนูนี้ถึงจะใช้ได้นะครับ โดยวิธีการเราต้องไปเปลี่ยนมันก่อน เปลี่ยนประเภทการติดตะกั่วก่อน โดยการหมุนลูกกลิ้งนะครับ ไปที่โหมด กำหนดโหมดน้ำหนักนะครับ จากนั้นคลิก เลือกประเภท ทีนี้เลือกประเภทการติดตะกั่วละ เราจะเอาเป็นแบบ เทปกับเทปก็คือแปะกับแปะนั่นเองนะครับ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปเสร็จตอนนี้เมนูพร้อมใช้งานแล้ว จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือบอกขนาดของล้อ โดยใช้ เจ้าตัวลูกกลิ้งที่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ที่เป็นแสงเลเซอร์ตรงนี้นะครับในการบอก อันดับแรก หมุนลูกกลิ้งไปยังตำแหน่งที่เราจะต้องติดตะกั่วอ่าตำแหน่งแรก บริเวณด้านในนะครับ หน้าจอก็เหมือนเดิมนะครับ หน้าจอก็เหมือนเดิม มันจะชี้เป็นรูปภาพนะครับแอนิเมชันชี้ให้เห็นว่าเราจะต้องชี้ไปที่บริเวณไหน จากนั้นยืนยันด้วยแป้นเหยียบนะครับ ที่ตรงเท้านะครับ จะยืนยันตำแหน่งแรกก่อนนะครับ เหยียบหนึ่งครั้ง จากนั้นหน้าจอก็จะบอกให้เลื่อนไปที่ตำแหน่งที่สองนะครับ ผมจะเลื่อนไปตำแหน่งที่สองนะครับ ตำแหน่งที่สองก็คือเราจะติดเทปกาวบริเวณนี้ เอออ่าโอเค บริเวณนี้เหยียบแป้นเหยียบที่ฝ่าเท้าหนึ่งครั้ง จากนั้นจะสังเกตได้ว่าในส่วนของ HUNTER ที่จันทร์เกษมจำหน่ายนั้น มันจะยิงเลเซอร์ไปที่บริเวณหลังก้านของตัวล้อนะครับ ให้เราหมุนล้ออ่าให้เราหมุนล้อนะครับ โดยการหมุนล้อให้เลเซอร์อยู่บริเวณกึ่งกลางของตัว ของตัวก้านล้อนะครับ ก้านใดก้านหนึ่งก้านไหนก็ได้ จากนั้นให้เหยียบแป้นเหยียบหนึ่งครั้ง อ่าแอนิเมชันก็จะวิ่งต่อให้คุณหมุนล้อไปทางด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อที่จะให้เลื่อนไปยังก้านต่อไปอ่านะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปยังก้านต่อไป ให้อยู่กึ่งกลางเหมือนกันนะ ถ้าเกิดไม่กลางปั๊บเครื่องจะ error เพราะว่ามันคำนวณจำนวนก้านไม่ได้อ่าเมื่ออยู่กึ่งกลางเสร็จให้คุณเหยียบแป้นเหยียบ อ่าอันนี้ก็คือกรณีที่ไม่ได้กึ่งกลางเป๊ะอ่าเราลองอีกทีนะครับ โอเค เลื่อนไปอีกตำแหน่งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยมันจะขึ้นมาลักษณะนี้ก็คือลดฝากระโปรงลง นั่นหมายถึงพร้อมทำงานละเดี๋ยวผมจะลองปิดฝาเพื่อตรวจสอบน้ำหนักนะครับ จะสังเกตได้ว่าค่าน้ำหนักก็จะขึ้นมาที่ด้านนอกเป็นสองชุดนะครับคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมกับเจ็ดสิบกรัมนะครับกรณีอย่างนี้ก็คือว่าให้เราหมุนอ่าอันดับแรกเลยเนี่ยมันจอดก็คือในส่วนของสีเขียวก็คือตำแหน่งแรกที่เลเซอร์เราลองหมุนเลเซอร์มาดูนะครับตำแหน่งแรกมันจะเป็นไฟกระพริบ อ่านี่ก็คือตำแหน่งแรกที่เราต้องติดตะกั่วเข้าไปสี่สิบห้ากรัม นะครับอ่าตำแหน่งที่สองเราลองคลิกนะครับ อ่ามันจะไปจอดตำแหน่งที่สองให้เราเราลองหมุนไปดูว่ามันตรงก้านไหม อ่านี่ก็คือตรงก้าน อีกตำแหน่งหนึ่งเราลองดูคลิกอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับลองคลิกให้มันหมุนหาตำแหน่งที่สอง โอเคนี่ก็คืออีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งล้อหมุนไปหาให้เรียบร้อยแล้วนั่นหมายถึงว่าน้ำหนักตะกั่วจะไปซ่อนอยู่บริเวณหลังก้านพอดีทั้งสองตำแหน่งซึ่งจะไม่ทำให้น้ำหนักโผล่ออกมาในบริเวณที่ที่มองจากด้านนอกแล้วเห็นตะกั่วนะครับซึ่ง ล้อที่ใช้เมนูนี้จำเป็นที่จะต้องเป็นล้อที่สวยงามตะกั่วก็ต้องอีกแบบหนึ่งนะครับความเสถียรก็ต้องอยู่ในระดับหนึ่งนะครับถึงจะใช้เมนูนี้ได้นะครับโอเคครับ ขอบคุณสำหรับการ รับชมของบริษัทจันทร์เกษมนะครับที่ได้สาธิตวิธีการใช้โปรแกรมหลบก้านนะครับขอขอบคุณครับ ทำไมตอนนั้นเทสขึ้น